กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Onmyoji The Series อีกเช่นเคยนะฮะวันนี้จะมาว่าด้วยของการอัปเกรดเหล่าชิกิงามินั่นเองนะครับผมกดที่นี่ได้เลยบันทึกชิกิงามินะฮะ การอัปเกรดมีมากมายนะครับผมจะพูดถึงเรื่องของการเลื่อนขั้นก่อนก็แล้วกันนะครับในคลิปนี้นะฮะไปดูวิธีการเลื่อนขั้นกันนะครับอ่าขอเรื่องน้องคนนี้แล้วกันนะฮะยูกิโอนนะนะครับน่ารักน่าชังเลื่อนขั้นกันเลยการเลื่อนขั้นนะครับก็จะมีสองวิธีด้วยกันคือการเพิ่มเลเวลและการเพิ่มระดับดาวการเพิ่มเลเวลก็เราต้องเลือกตัวละครอื่นที่คิดว่าเราไม่ใช้แล้วอ่ะเป็นวัตถุดิบซึ่งมันจะมีพวกอ่าดารุมะที่เป็นสีฟ้ากับสีแดงด้วยเนาะที่จะได้รับ อี เอ็กซ์ พี เยอะมากนะครับเราจะใช้พวกนี้ก็ได้นะครับในการที่จะเพิ่มเลเวลเพราะถ้าเกิดเราใช้ตัวอื่นเห็นไหมครับเลเวลมันอาจจะเพิ่มน้อยไปนิดนึงนะครับยกตัวอย่างกันละกันน้องดารุมะนะครับจัดไปครับสังเวยไปหนึ่ง หนึ่งศพก่อนนะครับโอเคนะฮะเมื่อเลเวลสูงสุดแล้วหรือเลเวลตันใช่ไหมครับที่เขาชอบเรียกกันเราก็จะทำการเพิ่มระดับดาวได้สำหรับการเพิ่มระดับดาวของเกมนี้เนี่ยคือเราจำเป็นจะต้องใช้ตัวละครที่มีระดับดาวเดียวกันอ่ะเราดูตรงไหนล่ะนี่ไงหนึ่ง สอง สามนะครับเราต้องใช้ตัวละครที่มีระดับดาวเดียวกันไม่ไม่สนใจนะว่าจะเลเวลตันไม่ตันอะไรเท่าไหร่ไม่สนใจก็คือเราต้องใช้ตัวละครที่มีดาวเท่ากันเนี่ยมาเป็นวัตถุดิบนะครับซึ่งยิ่งดาวเยอะก็ยิ่งใช้ตัวละครเยอะมันจะทำให้เกิดความเสียดายกันเกิดขึ้น นะครับมันจะเสียดายมากเลยเฮ้ยทำไงดีนะเดี๋ยวเราต้องเอาตัวนั้นตัวนี้โอ้โหแบบตัวนี้หายากมากเลยอะไรเงี้ยมันจะเกิดการเสียดายขึ้นแต่ว่ามันจะมีตัวละครตัวหนึ่งครับที่เอามาช่วยแก้ไขปัญหาตัวนี้ได้แต่เริ่ม ขอย้อนกลับไปก่อนนะครับมันก็คือไอ้พวกดารุมะสีขาวนี่เองครับดารุมะพรสวรรค์อ้าวแล้วมันมาช่วยเราได้ได้ไงคืออย่างนี้ครับเจ้าดารุมะเนี่ยถ้าเป็นดารุมะตัวอื่นหรือเป็นตัวละครตัวอื่นเนี่ยเวลาเราจะเพิ่มเลเวลนะครับอ่าเดี๋ยวสาธิตให้ดูนะครับผมจะเอาไอ้ตัวนี้ไปเพิ่มเลเวลแล้วกันถ้าผมกินดารุมะสีฟ้าเนี่ยเลเวลจะเด้งไปสิบเจ็ดนะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดูตัวอื่นบ้างเอาตัวนี้แล้วกันนะครับลม ถ้าผมกินดารุมะสีฟ้าเลเวลจะเด้งไปที่สิบเจ็ดใช่ไหมครับทีนี้เรามาดูดารุมะสีขาวครับ เวลาผมกดเลื่อนขั้นปุ๊บ ผมกินเจ้าดารุมะสีฟ้าเข้าไปเลเวลมันไปตันที่ยี่สิบคำถามคือทำไมเป็นอย่างนี้ดารุมะพรสวรรค์เนี่ยมันเป็นตัวที่เก็บเลเวลง่ายใช้คำนี้แล้วกันอ่ะเก็บเลเวลง่ายเพราะนั้นมีดารุมะสีขาวเนี่ยเก็บไว้ให้ดีแน่นอนครับพอดารุมะเนี่ยเลเวลตันนะครับมันก็เพิ่มระดับดาวได้เหมือนกันใช่ไหมครับทีนี้เราก็ไปเลือกตัวอื่นเช่นดารุมะตัวอื่นหรือตัวละครตัวอื่นไงที่เราไม่ใช้แล้วนะครับเออเข้าใจไหมเข้าใจยังเข้าใจลักษณะยังประมาณนี้นะครับอ่ะพอดารุมะของเราเนี่ยเพิ่มดาวไปถึงสามดาวแล้วเนี่ยเดี๋ยวคราวนี้แหละผมก็จะใช้ดารุมะตัวสีขาวเนี่ยไปอัปเกรดน้องยูกิโอนะให้ผมนั่นเองนะครับเข้าใจหรือยังครับเพราะฉะนั้น เนี่ยแหละครับดารุมะสีขาวเนี่ยจะช่วยทำให้เราประหยัดตัวได้ใช้คำนี้แล้วกันประหยัดทรัพยากรไปได้เยอะเพราะนั้นถ้าเกิดมีดารุมะสีขาวเนี่ยแนะนำให้เก็บไว้แต่ถ้าเกิดว่าหาไม่ได้จริงหรือว่าไม่มีทางเลือกจริงเนี่ยเราจะเลือกตัวละครอื่นที่เราไม่ใช้ไปแล้วก็ได้นั่นเองนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับที่ท่านผู้ชมมีด้วยนะท่านผู้ชมบางคนอาจจะไม่ได้มีตัวละครเยอะอะไรอย่างเงี้ยบางคนมีตัวละครเยอะอันนี้ก็ลดหลั่นกันไปก็ผมเลือกเสนออีกทางเรื่องหนึ่งให้กันละกันว่าไอ้ดารุมะสีขาวเนี่ยมีประโยชน์มากนะครับหรือดารุมะพรสวรรค์นะครับโอเคก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการเลื่อนขั้นการเพิ่มเลเวลและการเพิ่มดาวนะก็ได้สอนวิธีและเทคนิคไว้เรียบร้อยแล้วเนาะใครมีเทคนิคอื่นๆแนะนำเจ๋งๆบอกกันได้ครับก็เอาไว้เท่านี้กันละกันสำหรับซีรีส์ Onmyoji นะฮะก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นนะครับเทคนิคอะไรโปรดติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับ